ตัวเองเขากลับมาบ้านนะ ตัวเองอยู่ไหนอะ
จ้าเขาอยู่นี่ กลับมาแล้วเหรอ เหนื่อยไหมวันเนี้ย
เหนื่อยมากเลยอะโหทำงานโหที่ออฟฟิศนี่งานเยอะมาก
อะ
ขอบคุณ
อืม อืม
อุ้ยบ้าว่าเล่นอะไรเนี่ย
อืม ล้อเล่นแหม
อืม ตัวเองเดี๋ยวเขาขึ้นไปแต่งตัวข้างบนก่อนนะ
ครับ
กำลังจะหาชุดไปใส่คืนเนี้ย อืม
อ๋อคืนนี้เราจะไปด้วยกันใช่ไหมปีใหม่
ใช่
ได้เลยงั้นเร็วๆนะ
โอเคค่ะ
ครับ
ตัวเอง นี่ใครอ่ะใครโทรมา
อะไร
เนี่ยดูดิ
ใคร
น้องชงอะไรอะคะน้องชงอะไรมีใคร
เพื่อน เพื่อนไง
เพื่อนเหรอ
ใช่
เพื่อนถ่ายรูปคู่กันนี้เหรอ
ก็ต้องมีบ้างปะ
มีบ้างอะไรวะ
ก็เพื่อนกัน
อุ๊ย
แหม
ถ้ามันมากนะก็ไปอยู่กับมันเลยไป
เต็ง เต็งคุยกันก่อนดิ
ไม่คุยแล้วจะคุยอะไรคะ
มันไม่มีอะไรจริงๆแค่เพื่อนกันน่ะ ตัวเชื่อเขานะ
ไม่เชื่อ ทำไมตัวเองทำอย่างเงี้ยคะทำไมตัวเองทำอย่างเงี้ย
ฟังเขาก่อนตัวฟังเขาก่อน ฟังเขาก่อน
ไม่เผาไป
ฟังเขาก่อน
อยากย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า อยากจะทำให้เรื่องของเราดีกว่านี้ อยากย้อนคืนวันเวลา ให้เธอและฉันมีวันที่แสนดีให้เวลานี้มีเพียงแต่เรา เหมือน เคย ทุกครั้งที่คิดถึงเธอเมื่อไร ในใจฉันยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิม รูปใด ภาพใดยิ่งดูยิ่งซ้ำเติมยิ่งตอกยิ่งย้ำว่าฉันได้ทำให้เธอเสียใจ อยากย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า อยากจะทำให้เรื่องของเราดีกว่านี้ อยากย้อนคืนวันเวลา ให้เธอและฉันมีวันที่แสนดีให้เวลานี้มีเพียงแต่เราอีกเหมือนเคย แต่ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเธอคงไม่ย้อนมาภาพวันเวลาเหล่านั้นฉันไม่อาจจะเลือนลบไป มันคงจะดีถ้าในวันนี้ยังมีเธอข้างกายคงดีกว่ารูปถ่าย ยิ่งมองมันเท่าไรยิ่งมีน้ำตา Hey, hey. ร้านนี้เป็นที่ประจำของเธอ มุมเดิมที่ฉันและเธอเคยชอบไป วันนี้เปิดภาพเธอจะเลื่อนมันดูเท่า